สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับครูพลอยเช่นเคยค่ะ ในวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยบ้านนะคะ และวันนี้ครูพลอยจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องบ้านของใคร เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่ามีบ้านของใครบ้าง แต่ก่อนอื่นครูพลอยมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
กระต่ายกับเต่า ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งชอบโอ้อวดว่ามันเป็นผู้ที่วิ่งได้เร็วที่สุด วันหนึ่งมันเดินร้องเพลงอย่างมีความสุข พลันเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังคลานต้วมเตี้ยมไปอย่างช้าๆ เจ้ากระต่ายหัวเราะอย่างขบขันแล้วพูดกับเต่าว่า
นี่เจ้าเต่า ถ้าเจ้าเดินช้าๆอย่างนี้ แล้วเมื่อไรจะกลับถึงบ้านล่ะ
เจ้าเต่าตอบกลับไปอย่างไม่พอใจว่า
ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน เจ้าคิดว่าเจ้าเดินเร็วมากหรือไง เจ้ากระต่ายขี้โม้
กระต่ายโกรธมากจึงพูดตอบไปว่า
ถ้าเจ้าแน่จริง พรุ่งนี้มาวิ่งแข่งกับข้าไหมล่ะ ดูสิว่าใครจะชนะ เจ้าเต่าต้วมเตี้ยม ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าเต่าตอบรับอย่างรวดเร็วว่า
ได้สิ ตกลงเรามาวิ่งแข่งกัน ใครถึงเส้นชัยก่อนเป็นผู้ชนะ
ในวันรุ่งขึ้นสัตว์ต่างๆก็พร้อมใจกันมาดูการวิ่งแข่งระหว่างกระต่ายกับเต่า และร่วมกันเป็นสักขีพยานว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งอย่างสุดฝีเท้า เพื่อจะไปให้ถึงเส้นชัย ส่วนเต่าก็พยายามคลานไปเรื่อยๆ เจ้ากระต่ายวิ่งไปจนเกือบจะถึงเส้นชัย และคิดว่ายังไงมันต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน มันจึงนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้และเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่าก็คลานต้วมเตี้ยมมาเรื่อยๆ จนขึ้นแซงหน้าไป เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมาและเห็นว่าเต่ากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้ว มันจึงรีบวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะสัตว์ป่าทั้งหลายกำลังแสดงความยินดีกับเจ้าเต่าที่เป็นผู้ชนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เด็กฟังนิทานกันจบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นอะไรในนิทานบ้างคะ ใช่แล้ว มีสัตว์มากมายต่างๆหลากหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูพลอยจะพาเด็กๆมารู้จักบ้านของสัตว์ชนิดต่างๆกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มอย่างที่หนึ่งกันเลย คือเจ้ากระต่าย บ้านของเจ้ากระต่ายอยู่ที่ไหนคะ มีใครรู้บ้าง บ้านของเจ้ากระต่ายอยู่ในโพรงไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปอย่างที่สอง เจ้าเต่าเดินช้า บ้านของเจ้าเต่าอยู่ที่ไหนนะ ช่วยครูพลอยนึกหน่อย บ้านของเจ้าเต่าอยู่ในบ่อน้ำค่ะ ต่อไปอย่างที่สาม เจ้านก บ้านของเจ้านกอยู่ที่ไหนนะ ใช่แล้ว บ้านของเจ้านกอยู่ในรังนกนั่นเองค่ะ ต่อไปอย่างที่สี่ เจ้าหมู บ้านของเจ้าหมูจะไปอยู่ที่ไหนนะ บ้านของเจ้าหมูก็อยู่ในคอกหมูหรือเล้าหมูนั่นเองค่ะ ต่อไปอย่างสุดท้ายอย่างที่ห้า เจ้าลิงจอมซน บ้านของเจ้าลิงอยู่ที่ไหนคะ ใครตอบได้บ้าง ถูกต้อง บ้านของเจ้าลิงก็อยู่บนต้นไม้นั่นเอง วันนี้เป็นยังไงคะ ครูพลอย มีบ้านของสัตว์ชนิดต่างๆมาให้เด็กๆดู 5 อย่าง เห็นไหมคะว่าสัตว์เขาก็มีบ้านของเขาเหมือนกับเด็กๆเลย เด็กๆก็มีบ้านของเด็กๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาด ดูแลรักษาสิ่งของใช้ภายในบ้านด้วยนะคะ วันนี้ครูพลอยฝากบ้านของสัตว์ไว้เพียงเท่านี้ แล้วมาพบกับครูพลอยใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูพลอยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ